คุณแม่ตอนนี้ เหมือนโดนทิ้งทั้งที่มีลูกหลานอยู่ใช่ไหม
ใช่
อยู่บ้านจะคุยกับใครจะอะไรกับใครแม่งก็คุยเหมือนจะได้แต่ไม่เข้าใจกูสักคนเหมือนทิ้งอ้างว้างคิดอยู่คนเดียวอะไรคนเดียวจนแบบว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่มีใครเข้าใจกูกูตายดีกว่าเหมือนโดนทิ้งจริงไหม ทั้งที่มีลูกหลานอยู่เยอะเลยใช่ไหม
ใช่
เหมือนเหมือนชาติปางก่อนที่ดูให้เลยใช่ไหม
ค่ะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ไม่ต้อง
ชื่ออมพร ด่านสวัสดิ์
ชื่ออัมพรอายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบสามย่างเจ็ดสี่
อัมพรเจ็ดสามเกิดวันอะไรจันทร์ถึงอาทิตย์
เสาร์
อัมพรเจ็ดสามวันเสาร์ปีนักษัตริย์
ปีเถาะ
อัมพรเจ็ดสามวันเสาร์ปีเถาะพูดไปนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่วันนี้ต้นไป
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่
จะไม่
ทำให้
ทำให้
ความคิดตัวเอง
ความคิดตัวเอง
ติดลบ
ติดลบ
แล้วจะ
แล้วจะ
ลุกขึ้น
ลุกขึ้น
สวดมนต์
สวดมนต์
ทุกวัน
ทุกวัน
เป็นประจำเพราะฉะนั้นความเครียดของแม่นะถ้าละได้ละออกไป
เป็นประจำ
ไม่ต้องสนใจสวดมนต์สวดมนต์ทุกวันแล้วจะหายแล้วฟัง พูดทีข้าพเจ้าชื่ออะไรพูดไป
อมพร ด่านสวัสดิ์
ขอสื่อสาร
ขอสื่อสาร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ที่อยู่ในตัวข้าพเจ้า
ที่อยู่ในตัวข้าพเจ้า
ว่าท่านอยากได้อะไร
ท่านอยากได้อะไร
อยากได้บุญอะไร
อยากได้บุญอะไร
ถ้าเขาอยากได้บุญอะไรแม่ทำให้เขาได้ทุกประการไหมทุกอย่างไหมเท่าที่ทำได้นะ
ได้ ถ้าทำได้ให้
เออ ฟัง วางสบายเมื่อชาติหนึ่งอ่ะ คุณแม่เนี่ยเป็นคนอยู่หนึ่งคน แล้วก็มีคนอีกเยอะแยะมากมายเลยคุณแม่ไปบอกคนคนนี้ว่ามามา มาทำอันนี้กับฉัน แล้วคุณแม่ไงรู้ป่ะ คุณแม่ก็ให้เขามาทำมาทำมาทำแล้วแม่ก็ให้ค่าแรงเขาแบบ เต็มที่เต็มที่ทุกคนแหละแต่สุดท้ายเนี่ยแป๊บหนึ่ง อืมสุดท้ายเนี่ย สุดท้ายเนี่ยเขาคนพวกนี้เขาทำงานกับแม่เขาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียทุกวันเลี้ยงผัวเลี้ยงลูกกันไปได้เงินจากได้อัดได้เบี้ยจากคุณแม่สุดท้ายเนี่ยคุณแม่ได้งานดีๆได้ดีคุณแม่ทิ้งพวกคนงานของคุณแม่ไป
ค่ะ ค่ะ อ๋อเหมือนได้เมียได้ดีแล้วทิ้งเขา
ใช่ทิ้งไป จนสุดท้ายเนี่ยคุณแม่ตอนเนี้ย เหมือนโดนทิ้งทั้งที่มีลูกหลานอยู่ใช่ไหมอยู่บ้านจะคุยกับใครจะอะไรกับใครแม่งก็คุยเหมือนจะได้แต่ไม่เข้าใจกูสักคนเหมือนทิ้งอ้างว้างคิดอยู่คนเดียวอะไรคนเดียวจนแบบว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่มีใครเข้าใจกูกูตายดีกว่าเหมือนโดนทิ้งจริงไหม ทั้งที่มีลูกหลานอยู่เยอะเลยใช่ไหม
ใช่
เหมือนเหมือนชาติปางก่อนที่ดูให้เลยใช่ไหม
ค่ะ
เออเหมือนโดนทิ้งนะครับคือในใจเนี่ยถ้ากูอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยไม่มีใครเข้าใจกูเนี่ยกูขอตายดีกว่าใช่ไหม
ใช่
จบ ฟังพนมมือเจ้ากรรมนายเวรอยากได้บุญอะไรว่ามาหนึ่งสองสามสวดมนต์ทุกวันก่อนนอนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วก็สวดอ่าสัพเพสัตตาสวดบทอะไรแม่อยากสวดบทอะไรสวดไปแต่สุดท้ายก่อนนอนสวดเสร็จกลับหมอนสามดีปุ๊บ บุญกุศลนี้ขอส่งถึงจำไว้นะ ตัวข้าพเจ้า และ เจ้ากรรมนายเวรทุกครั้งเข้าวัดเข้าวาให้เจ้ากรรมนายเวรทุกครั้งจบ จำได้นะ แล้วแม่จะดีมีความสุขแล้วแม่จะดีทุกคนจะดีบ้านลงตัวเลยจบอ่ะ
อยู่ดีก็เดินไม่ได้
เออก็นั่นแหละเอาอย่างนี้ทวนอีกทีนึง ก็นอนทำอะไรสวดมนต์แม่งชอบให้ครูบาอาจารย์ให้พ่อให้แม่ไอ้เหี้ยชิบหายลืมให้ตัวเองพอตัวเองไม่เต็มเหี้ยหวยก็ไม่ถูกทำอะไรก็ไม่ขึ้นให้ตัวเองก่อนแล้วให้ใคร
ให้เจ้ากรรมนายเวร
จบเรียบร้อย มีแต่คนเอา มีแต่คนเอารัดเอาเปรียบ
ครับ
ใช่ป่ะไอ้เหี้ย
มีแต่คนอิจฉา
อิจฉาไอ้เหี้ยพอทำอะไรได้ดีปุ๊บเอาแล้วไอ้เหี้ยเริ่มแล้วไอ้สัตว์
ของมานินทา
นินทาไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ทั้งที่เราไม่ได้ทำเหี้ยอะไรให้มันเลยนะแม่งอยู่เฉยๆนะ
ถ่ายวิดีโอก็ได้นะ ครับ ผมทำบุญอย่างเดียว
เออ
ทำบุญทำทาน
ชาติที่แล้ว พี่จำไว้นะ
ครับ
ชาติที่แล้วพี่เป็นคนหนึ่งคน แล้วก็มีคนอีกหลายๆคน พี่เนี่ย ให้คนหลายๆคนเนี่ยไปไปไปพวกเรา มาอยู่บ้านฉัน แล้ว อ่ะเราบ้านฉันทำน้ำเนี่ยมาช่วยกันทำ ช่วยกันทำไปเออตกเย็นไปเอาอัดเอาเบี้ยไปเอาอัดเอาเบี้ยไปอัดเบี้ยแล้วเป็นไงรู้ป่ะ พอพี่เนี่ยเริ่มพอพี่แม่งเริ่มดีขึ้นเว้ย พอพี่แม่งเริ่มดีขึ้น เคลียร์ออก ไอ้เหี้ยเปลืองค่าแรงเคลียร์ออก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  ชาติเนี้ย พอพี่ทำอะไรนะ พอเวลาดีพี่ทำอะไร ไม่ดีอะ
เวลาดีขึ้นแล้วก็ลวง
ล่วง
ดึง
ดีขึ้นแล้วล่วงดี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 แล้วล่วง ไม่ได้ทำอะไรให้ใครเลยบุญก็ทำใจ
ครับ
พี่ใจใหญ่มากนะใครดีกับเรานะ
ครับ
พี่ให้แม่งหมดตัวนะ
ครับ
บุญเบิญใครอยากได้อะไรมาบอกบุญกูกูไปหมด จนตัวเองคิดว่ากูไปทำเหี้ยใครวะทำไมชีวิตกูถึงแม่งพังอย่างนี้ทำอะไรไม่ดีใช่ป่ะแค่เนี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับ บอกทุกวันนะคือวันนี้ขายของไม่ก็บอกทุกวันบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกทุกอย่างทุกอย่าง
พี่ ไปทำกับเขาเอารัดเอาเปรียบเขาแค่นี้เองเอารัดเอาเปรียบเรื่องงานเรื่องการเอารัดเปรียบเรื่องแรงงานพี่ถึงต้องเหนื่อย
ครับ เหนื่อย
เหนื่อยชิบหายนะเหนื่อยมากเหนื่อยกายไม่เท่าไหร่หรอกแต่เหนื่อยใจมาก
เหนื่อยมาก
เหนื่อยใจเหนื่อยอะไรต่ออะไรแต่สุดท้ายเนี่ย ทำแล้วก็ไม่ดีไม่ดีเพราะนั้นสิ่งที่พี่ต้องทำนะครับจำไว้นะครับข้อหนึ่งทำบุญอะไรนะครับพี่พูดมาเองคนเรามีเจ้ากรรมนายเวรตามทุกคน
ครับ
พี่ขอโทษเจ้ากรรมนายเวรพูดเลยพูดตามความรู้สึกพี่ชาติก่อนเราจำไม่ได้คืออะไรแบบไหนยังไงชาตินี้เกิดมาผมขอโทษเนื่องจากอะไรมาพูดไปแล้วเขาฟังอยู่
ครับอดีตชาติปัจจุบันชาติชาติที่แล้วจนปัจจุบันนี้
ดี เออเออ
ข้าพเจ้าทำผิดพลาดประการใดขออโหสิกรรมให้ยกถวายเป็นพระพุทธเจ้า
เออ โหเยอะมาก
ขอ อโหสิ
ขอโทษเขาด้วย
ขอโทษ
อืม
ขอโทษในสิ่งที่ข้าพเจ้าทำผิดตั้งแต่อดีตชาติ
อืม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 
ปัจจุบันชาตินี้ และชาตินี้ข้าพเจ้าจะขอ ทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำให้ทุกวัน
ฟังสิ่งที่เขาอยากได้นะสี่ข้อเนี่ยพี่ทำเสร็จนะไม่ต้องให้ใครเลยให้เจ้ากรรมนายเวรพี่อย่างเดียว
สี่ข้อ ครับ
อ่าพี่พูดตามผมพิธีกรรมนี้
พิธีกรรมนี้
ขอตัดขาด
ขอตัดขาด
จากคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งหมด
จากคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งหมด
นอกจากตัวข้าพเจ้า
นอกจากตัวข้าพเจ้า
สาธุไปสามทีแล้วเดินไปเป่าข้างหน้าสามทีพี่
สาธุ สาธุ
ไปเลยเป่าข้างหน้าพี่